สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Running with A นะคะ วันนี้เราจะมาดูรองเท้าตัวท็อปรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เราเพิ่งได้แกะกล่องนะคะ ตัวใหม่มานะคะ ก็ ตัวนี้นะคะเป็น adidas ADIZERO adios Pro 3 นะคะ ก็เป็นสีใหม่นะคะที่ออกมา ก็อันนี้ซื้อมาได้ 1 สัปดาห์แล้วนะคะ ก็คือว่าเอซื้อมาจาก ช็อปนะคะ ซึ่งในราคา 8,000 บาท แต่มีพี่ที่เป็นเพื่อนในกลุ่มวิ่งเดียวกันนะคะ เขาไปซื้อในราคา 2,000 กว่าบาทนะคะ เราก็เลยอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ของจริงหรือของปลอมนะคะ เราก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ เราจะไปดูแต่ละข้อที่เรานำมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่สนใจจะซื้อนะคะ ต้องพิจารณาก่อนซื้อว่าเราควรจะซื้อแบบไหนถึงจะได้ของแท้นะคะ
สำหรับวันนี้เรานำมาเปรียบเทียบ 2 คู่นะคะ คู่สีฟ้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นของแท้ที่เอซื้อมา ส่วนคู่สีเขียวนะคะ ฝั่งขวามือก็คือเป็นอันที่เราเอามาเปรียบเทียบค่ะ ข้อที่1นะคะที่เอสังเกตได้เลยก็คือของแท้นะคะเขาจะเขียนว่า ADIZERO ข้างหนึ่งนะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งจะเขียนว่า End Plastic Waste นะคะ ก็คือ adidas เขาจะมีเป้าหมายในการลดพลาสติกค่ะ ส่วนของปลอมนะคะเขาจะสกรีนคำว่า ADIZERO ทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราสังเกตค่ะ ต่อมาข้อที่2นะคะที่เราสังเกตได้ก็คือของแท้เขาจะพิมพ์คำว่า ADIZERO นะคะ ก็คือไม่เหมือนกันนะคะ ตรงข้ามกัน แต่ว่าของปลอมนะคะเขาจะเขียนไปในฝั่งเดียวกันนะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ ความเว้าบริเวณอุ้งเท้านะคะ ของแท้จะเว้ามากกว่าค่ะ ต่อมาข้อที่4นะคะ พื้นรองเท้านะคะ ของปลอมเขาจะมีเหมือนความลื่นนะคะ ไม่ค่อยจับพื้น แต่ของแท้จะมีความฝืดมากกว่านะคะ หรือจับพื้นได้ดีกว่า ข้อที่5นะคะ QR code บริเวณลิ้นของรองเท้านะคะ ของแท้จะสามารถสแกนได้ แต่ของปลอมนะคะจะไม่สามารถสแกนได้นะคะ ข้อที่6นะคะ เรามาดูตัวรองบริเวณด้านหลังหรือเอ็นร้อยหวายค่ะ ของปลอมนะคะจะเหมือนมันไม่ค่อยยุบตัวนะคะ เหมือนไม่มีฟองน้ำเยอะนะคะ แต่ของแท้นะคะจะมีฟองน้ำที่หนาแล้วก็สามารถ support ได้ดีค่ะ มาข้อที่7นะคะ พื้นรองเท้านะคะ บางหนาต่างกันนะคะ ของปลอมนะคะจะเป็นเหมือนฟองน้ำนะคะ ของแท้นะคะจะมีความแน่นค่ะ ข้อ8นะคะ โฟมที่ทำพื้นรองเท้านะคะ ของปลอมจะมีความแข็งนะคะ แต่ของแท้จะมีความนิ่มแล้วก็ยุบอ่อนตัวได้เยอะกว่าค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ9 เป็นการบิดงอนะคะ ของปลอมจะสามารถบิดงอได้ตามภาพเลยนะคะ คือมีความอ่อนตัวแบบหักงอได้เลยสำหรับของแท้นะคะ จะไม่สามารถหักหรือบิดงอได้เลยนะคะ แข็งมากค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังหาซื้อรองเท้านะคะ แล้วเราจะลงทุนกับรองเท้าคู่ใดสักคู่หนึ่งนะคะ ก็ต้องมีความมั่นใจนะคะ ว่าเราจะซื้อคู่นั้น แล้วจะทำให้เรานะคะทำความเร็วก็แล้วแต่นะคะ หรือว่า save ร่างกายของเรานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าใครมีข้อสอบถามหรือข้อคอมเมนต์ก็สามารถถามได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ